เพื่อนๆ หลาย ๆ คนเมื่อถึงเวลาที่ต้องนำเสนอผลงาน หนึ่งในโปรแกรมที่ทุกคนใช้ในการนำเสนอผลงานก็คือโปรแกรม PowerPoint วันนี้ผมมีเทคนิคการทำ PowerPoint ง่าย ๆ ที่ทำให้งานนำเสนอของทุกคนดูดี และมีความเป็น Professional มากขึ้นครับ มาเริ่มที่ส่วนแรกเลยนะครับ นั่นก็คือการจัดการกับสไลด์และก็วัตถุ ในโปรแกรม PowerPoint นั้นจะมีธีมหรือ Tamplate ในการเลือกใช้ได้ แต่ถ้าหากใครต้องการสร้าง Tamplate ด้วยตนเอง สามารถทำได้โดยการไปที่มุมมองและกดต้นแบบสไลด์หรือ Slide Master ครับ Slide Master สามารถทำให้ทุกสไลด์มีลักษณะที่เหมือนกันได้ เช่น หากเราต้องการทำให้โลโก้ของมหาวิทยาลัยปรากฏในทุกสไลด์ทำได้โดยกดที่สไลด์ที่ หนึ่ง ของ Slide Master จากนั้นแทรกรูปภาพโลโก้ของมหาวิทยาลัยครับ ทุกคนจะเห็นว่าโลโก้จะปรากฏขึ้นในทุกๆ Tamplate ของ PowerPoint จากนั้นทำการวางตำแหน่งของโลโก้ให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการ จากนั้นปิดมุมมองของ Slide Master ทุกคนก็จะเห็นได้ว่าโลโก้จะปรากฏขึ้นในทุกๆสไลด์แล้วครับ ต่อไปนะครับก็คือการสร้างสไลด์ใหม่หรือการเพิ่มสไลด์ ซึ่งทำได้หลายวิธีครับ เช่น การเลือกปุ่มสไลด์ใหม่ การกด Ctrl M หรือการคลิกที่สไลด์แล้วกด Enter ครับ ต่อไปนะครับก็คือการ Copy Paste วัตถุ สมมติว่าผมต้องการสร้างตารางจากรูปร่างสี่เหลี่ยม วิธีการเดิมอาจทำได้โดยการกด Ctrl C และ Ctrl V และนำสี่เหลี่ยมไปวางไว้ ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีที่ช้าและทำให้เราเสียเวลาในการทำงานครับ Ctrl D คือการ Copy Pattern ของวัตถุ ให้เรากดที่วัตถุ จากนั้นกด Ctrl D และนำวัตถุไปวางไว้ที่ตำแหน่งที่เราต้องการ จากนั้นกด Ctrl D อีกครั้ง PowerPoint จะจำได้ว่าเราจะวาง Pattern ของวัตถุ โดยให้อยู่ทางขวาแบบนี้ครับ เมื่อเราได้แถวแรกแล้ว ให้เราทำการลากคลุม จากนั้นกด Ctrl D และนำแถวใหม่มาไว้ข้างล่าง PowerPoint จะจำได้ว่าแถวที่เกิดขึ้นใหม่จะอยู่ด้านล่างของแถวก่อนหน้า กด Ctrl D อีกครั้ง จนกว่าเราจะได้ตารางที่เราต้องการแบบนี้ครับ เราจะเห็นได้ว่าตารางนั้นเกินจากขอบสไลด์ที่เราต้องการ เราต้องการย่อขนาดของตารางให้เล็กลง ถ้าเราทำการลากคลุม และลดขนาดของช่องสี่เหลี่ยมลง มันจะเป็นการลดทุกๆช่องของรูปร่างทั้งหมดครับ ซึ่งไม่ใช่แบบที่เราต้องการ เราจะใช้ตัวช่วยก็คือกรุ๊ปซึ่งสามารถทำได้โดยกด Ctrl G เราจะมองวัตถุนี้เป็นก้อนเดียวครับ จากนั้นเราทำการย่อ โดยให้เรากดชิปค้างไว้เพื่อคงสัดส่วนของรูปร่างครับ เราจะเห็นได้ว่าตารางทั้งหมดถูกย่อ เมื่อย่อเสร็จแล้ว เราสามารถ ungroup โดยกด Ctrl Shift G ครับ ต่อไปนะครับก็คือการเปลี่ยนฟอนต์ในงานนำเสนอของผมนั้น หัวข้อกับเนื้อหาฟอนต์ดูมีลักษณะใกล้เคียงกันเกินไป ผมต้องการเปลี่ยนหัวข้อให้มีความแตกต่างมากขึ้นครับ สามารถทำได้โดยการกด replace แทนที่และแทนที่ฟอนต์หรือ replace font นะครับ จากนั้นเลือกฟอนต์ที่เป็นหัวข้อ และเลือกฟอนต์ที่เราต้องการจะแทนที่ครับ และจากนั้นกดแทนที่ จะเห็นได้ว่าทุกๆสไลด์หัวข้อจะทำการเปลี่ยนเป็นฟอนต์ที่เราเลือกแล้วครับ ต่อไปนะครับ เป็นฟังก์ชันใหม่ที่เกิดขึ้นใน PowerPoint สำหรับ Office สามหกห้า นะครับ เมื่อเราออกแบบ PowerPoint แล้ว บางสไลด์เราไม่มีดีไซน์หรือไม่มีไอเดียในการออกแบบ ใน PowerPoint Office สามหกห้า นั้น มีฟังก์ชันที่จะช่วยในการออกแบบ ก็คือฟังก์ชัน Design idea ครับ อย่างเช่น ผมต้องการออกแบบสไลด์นี้ สามารถไปกดได้ที่ออกแบบ จากนั้นกด Design idea หรือแนวคิดการออกแบบครับ PowerPoint จะนำเสนอการออกแบบสไลด์ ทุกคนสามารถเลือกแบบที่ต้องการได้เลย ต่อไปนะครับก็คือการสร้างความน่าสนใจให้กับงานนำเสนอของเรา ในฟีเจอร์ใหม่ของ PowerPoint นั้น มีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า ทรี ดี Model ที่ช่วยแทรกรูปร่างของ ทรี ดี ที่ทำให้งาน PowerPoint ของเรามีมิติมากขึ้นครับ สามารถแทรกได้โดยการกด Insert ทรี ดี Model ค้นหา ทรี ดี ที่เราต้องการได้เลยครับ กดเลือก ทรี ดี กดแทรก เราสามารถปรับขนาดของ ทรี ดี ตามที่เราต้องการได้เลย และเราสามารถปรับมุมมองของวัตถุที่เป็น ทรี ดี ได้เลยครับ อีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่ทำให้งานนำเสนอดูมีความน่าสนใจมากขึ้น นั่นคือฟีเจอร์ Morph ครับ Morph เป็นหนึ่งใน Transition ที่ทำให้เคลื่อนจากสไลด์หนึ่งไปอีกสไลด์หนึ่งมีความ smooth มากขึ้นครับ ซึ่งวิธีการทำ Morph สามารถทำได้โดย ก่อนอื่นเราต้องมีสไลด์ก่อนหน้า ซึ่งมีวัตถุที่เราต้องการให้ปรากฏในสไลด์ถัดไปครับ จากนั้นกด Ctrl C และเลือกสไลด์ถัดไป และกด Ctrl V ให้วัตถุมาอยู่อีกสไลด์หนึ่งครับ จากนั้นเราเลื่อนวัตถุไปอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการปรับมุมมองหรือลดขนาดครับ จากนั้นให้ไปที่การเปลี่ยนหรือ Transition กด Morph ครับ เราจะเห็นได้ว่าวัตถุมีความเคลื่อนไหวที่ smooth มากขึ้น ส่วนสุดท้ายก็คือการนำเสนอผลงานนะครับ เราสามารถเริ่มการนำเสนอผลงานในสไลด์แรกได้โดยการกด เอฟ ห้า ครับ หรือหากเราต้องการเริ่มการนำเสนอในสไลด์ที่เราคลิกอยู่นะครับ สามารถทำได้โดยการกด Shift เอฟ ห้า ครับ ระหว่างการนำเสนอหากเราต้องการหยุดสไลด์ให้เป็นสไลด์สีดำ เราสามารถทำได้โดยการกดตัว B ครับ หรือเราต้องการหยุดสไลด์ให้เป็นสไลด์สีขาว สามารถทำได้โดยการกดตัว W ครับ สำหรับฟังก์ชันการเปลี่ยนหน้าจอเป็นสีขาวหรือสีดำนะครับ จะใช้ในกรณีที่เราอยากให้ผู้ฟังสนใจตัวเรา ซึ่งเป็นผู้พูดมากกว่าข้อความบนสไลด์ครับ ในการสร้างงาน Presentation ที่ดีนั้น นอกจากการใช้ฟีเจอร์ต่างๆของ PowerPoint ที่ทำให้รูปแบบของการนำเสนอสวยงามแล้ว เราควรจะออกแบบให้มีตัวหนังสือในสไลด์ไม่มากเกินไป และรูปภาพในสไลด์มีความเกี่ยวข้องกับเนื้อหาอย่างเหมาะสมครับ และสิ่งสำคัญของการนำเสนอก็คือการฝึกซ้อม การฝึกฝน โดยการลดการอ่านสไลด์ ฝึกจำเนื้อหาอย่างเข้าใจ และพูดอย่างเป็นธรรมชาติ เพื่อสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมให้ได้ครับ